สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ อยู่ใน เราจะทำเนี่ยค่ะ เมนูซุปนะคะ จะทำซุปฟักทองนะคะ ขอไฮโซนิดนึงเนาะวันนี้ แต่ว่าเป็นแบบไฮโซแบบง่ายๆนะ เพราะว่าเราก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน โอเค ซุปฟักทองนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่เลยค่ะ ฟักทอง อันนี้เราเอาเปลือกส่วนที่เป็นสีเขียวออกแล้วนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็หั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะหั่นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันสุกเร็วเราก็เลยหั่นชิ้นเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะ โอเค ต่อมาก็จะมีนมค่ะ นมจืดนะคะ หรือว่าใช้เป็นวิปครีมก็ได้นะคะ ของเราใช้เป็นนมเนาะ เพราะว่าเราทานนมอยู่แล้ว วิปครีมไม่ค่อยมีติดครัวก็ใช้นมสดแทนได้ค่ะ มีเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ อันนี้พริกปาปริก้านะคะ ก็คือเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ คือมันก็ไม่ได้ออกรสชาติเผ็ดเนาะ แต่ว่ามันจะให้กลิ่นหอมๆเผ็ดนิดนึงค่ะ อารมณ์ประมาณพริกไทยฝรั่งอะเนาะ เราก็จะเอามาเพิ่มสีสันตกแต่งด้านหน้านิดนึงค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นค่ะ มีน้ำสต๊อกค่ะ ใช้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ หรือว่าใครมีน้ำซุป ซุปผักก็ได้ค่ะ ใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าฟักทองเขาก็หวานอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะใช้หอมหัวใหญ่ ช่วยด้วยค่ะ หอมหัวใหญ่เวลาที่เขาสุกรสชาติเขาก็จะออกหวานนิดนึงเหมือนกันค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของรสชาติเหมือนกัน โอเค เพิ่มโปรตีนด้วยไข่แดงนะคะ 1 ฟอง ใช้แต่ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวไม่ได้ใช้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามชอบ แล้วก็อยากหาอะไรเพิ่มไปเรื่อยเนาะ ก็ใส่ไข่แดงไปละกันฟองหนึ่งนี่ ต่อมาค่ะ ขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นขนมปังกรอบด้วยค่ะ สำหรับโรยด้านหน้านะคะ หรือว่าครูตองนั่นแหละ ใช้เป็นขนมปังฝรั่งเศส หรือว่าขนมปังแผ่นก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังแผ่นขาวนี่ หรือว่าใครจะใช้เป็นอะไรนะ โฮลวีตก็ได้นะ ตามชอบเหมือนกัน ตามที่หาได้ในครัวเรือนบ้านเรานี่แหละ เนยจืดค่ะ อันนี้จะเยอะนิดนึงนะคะ ใช้สำหรับผัดด้วย แล้วก็ทำ ขนมปังกรอบด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกกันดีกว่าค่ะ ตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ คนเนยให้ละลายก่อนนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกนะคะ จนมีกลิ่นหอมนะคะ ให้จนเป็นใสๆเลยอะ ถ้าหอมหัวใหญ่สุกแล้วเขาจะใสแล้วเขาก็จะช่วยให้น้ำซุปเราหวานขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆผัดนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ พอหอมใหญ่สุกได้ที่แบบนี้นะคะ เขาก็จะนิ่มขึ้นแล้วก็สีใสขึ้นนะคะ ใส่ฟักทองที่เราหั่นไว้เนี่ยลงไปได้เลย เดี๋ยวเราทำหมดเลยแล้วกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดต่อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำสต๊อกไก่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะลงไปเลย เอาแค่พอท่วม โอเค พอดีเลย ทีนี้ก็รอให้ฟักทองสุกนะคะ ต้มจนให้เขาสุกดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะหั่นขนมปังเป็นลูกเต๋าค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ตัดขอบออกนะคะ จะตัดหรือว่าไม่ตัดก็ได้ตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้มีดค่อยๆหั่นนะคะ เป็นเต๋าๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเนยไปละลายค่ะ ละลายในไมโครเวฟก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้กระทะก็ได้ บ้านเราตอนนี้ไมโครเวฟเสีย เราก็จะใช้ละลายในกระทะนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ขนมปังลงไป ระหว่างที่รอซุป รอฟักทองเดือดหรือว่าสุกดีนะคะ เราก็มาทำขนมปังกันก่อนค่ะ ละลายเนยในกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เอาขนมปังใส่กระทะแบบนี้นะคะ กระทะอันเดิมนี่แหละ แล้วก็ค่อยใช้เนยราด กระทะเราก็เล็กน่ารักมากเลย เห็นไหม ขี้เกียจเปิดไฟใหม่แล้วก็ต่อเลย เอาเนยที่เราติดละลายเมื่อกี้ค่ะ ราดลงไปบนขนมปังนะคะ ให้ทั่วๆ ให้ขนมปังเขาซับเนยที่เราทำไว้นะคะ เนยที่เราละลายไว้ ราดลงไปเลย แล้วก็เอามาตั้งไฟต่อ แบบนี้ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เนยมันซึม ให้ขนมปังมันซับเนยที่เราละลายไว้เนี่ยค่ะ จนกรอบได้ที่เลยนะคะ กระทะอาจจะเล็กไปนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็ค่อยๆทำแล้วกันเนาะ จืด เดี๋ยวเราจะปรุงรสขนมปังด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ให้ขนมปังเราเค็มๆนิดนึงเนาะ นิดนึง ค่ะ ค่อยๆทำจนให้ขนมปังเขากรอบเหลืองดีอะค่ะ ใช้ไฟเบาๆค่อยๆทำนะคะ ถ้ากระทะใหญ่กว่านี้ก็อาจจะสะดวกกว่านี้ก็ได้ค่ะ นี่อาจจะกระทะเล็กนิดนึง ค่อยๆทำ เดี๋ยวหก นี่ค่ะ ขนมปังเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ ใครชอบเนยเยอะกว่านี้จะใส่เนยเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ของเราก็ชอบประมาณนึงก็ประมาณนี้ได้ค่ะ โอเค เอาให้เหลืองกรอบเสร็จแล้วก็พักขนมปังไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ดูจนให้ฟักทองสุกนุ่มดีนะคะเนี่ยก็นี่ค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมเนี้ยค่ะไปปั่นนะคะ ดูยังไงว่าฟักทองสุกดีนะคะ ก็ใช้ ไม้แหลมๆจิ้มไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไร จิ้มได้ง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ หรือว่าใช้ปลายมีดหรือว่าส้อมก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมนี้ไปปั่นกันค่ะ ถ้าบ้านมีใครมีเครื่องปั่นแบบมือถือก็สามารถปั่นในหม้อได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดาก็ได้ค่ะ ปั่นให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าข้นเกินไปก็สามารถเติมน้ำสต๊อกไก่ที่เราเหลืออยู่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องข้นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่นมจืดด้วยนะคะ เผื่อไว้ด้วย โอเค พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใส่หม้ออีกต้มอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ซุปที่ได้ก็จะเนียนดีแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะเลอะหลายรอบหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นมือถือ ก็จะเลอะทั้งเครื่องปั่นทั้งหม้อทั้งหลายๆรอบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาออกให้หมดเลยนะคะ ใช้น้ำสต๊อกกรอกมานิดนึงก็ได้ นะคะ เขย่าเขย่านิดนึง จะได้ไหลหมดเนาะ เสียดายนี่ค่ะ ส่วนที่อร่อยนี่แหละ โอ เค โอเค น้ำซุปที่ได้ ตั้งไฟอีกรอบนึงนะคะ ก็คนให้เข้ากันดีค่ะ ใส่นมจืดลงไปนะคะ หรือว่าใครมีเป็นครีมก็ใส่เป็นครีมได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีก็ใช้นมจืดธรรมดาได้ค่ะ เพิ่มความมันให้กับซุปของเรานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซุปเราก็จะ กำลังน่าทานเลยค่ะ เนื้อเนียนละเอียดสีเหลืองสวยแบบนี้เลย ประโยชน์ครบครัน ปึ๊บ คนต่อ ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ เพิ่มโปรตีนค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นซุปแล้วก็ ใช้เนื้ออกไก่ฉีกใส่ด้วยก็ได้นะคะ โรยๆอะไรด้านหน้าอะไรเงี้ยค่ะ จะได้เพิ่มโปรตีนเนาะ อันนี้ของเราเพิ่มเป็นโปรตีนไข่นะคะ เนื้อเนียนสวยใช่ไหมคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ถ้ามีเด็กๆไม่ชอบ ถ้ามีเด็กๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราทานเองเนาะ ก็ใส่ เอา พริกไทยเราหมดค่ะ นะ เปิดฝาใส่เลย ไม่เป็นไร หมดก็ไม่ต้องใส่เนาะ ใส่แค่นี้พอคน ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบเลยนะคะ พอเดือดก็จะใช้ได้แล้วค่ะ เติมเกลืออีกนิดนึงนะคะ คือฟักทองเขาก็มีความมันความเป็นครีมอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเนาะ รสชาติเขาก็จะแบบ อร่อยอยู่แล้วอะ แค่ฟักทองเฉยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรุงเยอะมากนะคะ แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ มีทั้งกลิ่นเนย นม แล้วก็ฟักทองนะคะ แล้วก็ซุป ที่เราใส่ไป โอเค กำลังสวยเลยค่ะ เนื้อประมาณนี้ ไม่เหลวไปเนาะ แล้วก็ไม่ข้นจนเกินไป เดี๋ยวรอเดือดก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยก็ตักซุปฟักทองของเราเสิร์ฟได้เลยค่ะ เช็ดขอบจานนิดนึง นี่ค่ะ ซุปฟักทองของเราก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย นมจืดนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกปาปริก้านะคะ หรือว่าพริกไทยนะคะ พริกไทยเราบดแล้วก็ใช้ปาปริก้าได้ค่ะ อันนี้ถ้ามีเด็กๆก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ โรยขนมปังที่เราทำไว้นะคะ ขนมปังกรอบ ใส่ลงไป อีกสักเม็ดหนึ่งเนาะ ถ้ามีใบพาสเล่นะคะ ก็สามารถวางพาสเล่ข้างบนได้นะคะ ของเราไม่มีก็แค่นี้ก็พอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซุปฟักทองค่ะ ในแบบของครัวพิศพิไลค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนค่ะ เราก็จะได้ซุปที่ออกมาหน้าตาแบบนี้ นี่ทานกับขนมปังกรอบๆนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ ถ้ามีใครมีไก่ฉีกก็สามารถใส่เนื้ออกไก่เนี่ยฉีกลงไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้เราก็ใส่ไข่แดงลงไปแล้วเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ